ผู้นำ ถ้าคราวนี้ทำพิธีอะไรต่ออะไรเสร็จเรียบร้อย
ตัวตรง หลับตา หลับตาแล้วค่อยๆนึกว่าเรามาทำอะไรสองสามวันกับสองคืนนะคะ เมื่อนักเรียนมีสมาธิแล้วนะคะ นักเรียนค่อยๆค่อยๆนะคะ ลืมตาขึ้นนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ
สิ่งที่ดีงามนะคะในสิ่งที่เหมาะสม เพื่อที่ว่า ใช้เวลา สองคืนสามวันเนี่ยประสบการณ์ที่นักเรียนได้รับมาใน ทั้งตลอดช่วงโครงการนี้เนี่ย ขอให้นักเรียนเนี่ย เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะเพื่อที่จะนำไปใช้ ซึ่ง
นักเรียนทั้งหมดคุกเข่า พนมมือ ประธานจะจุดธูปเทียนแล้ว ส่งให้เพื่อน อ่า ถ่ายไว้ เดี๋ยวเกิดไปเป็นนายกรัฐมนตรีจะได้ทำเป็น เอาจุดแล้วส่งเทียนชนวนให้เพื่อน เทียนปัดไม่ดับแล้วไปทำอะไร เอ้าประธานคุกเข่ากราบสามที กราบพระสามที นั่งนี่ประธานนั่งนี่สองคน นั่งคุกเข่านั่งนั่งนั่งอาจารย์ นักเรียนที่เป็นอิสลามนะครับก็เอามือวางไว้ที่ตักเฉยๆนะครับก็ไม่ต้อง อะไรแค่นั่งเฉยๆ
คณะพระอาจารย์และครูอาจารย์ที่เคารพ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความตระหนักดีว่า ชีวิตนี้สามารถพัฒนาได้ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จึงพยายามเป็นอย่างยิ่ง ในการจะขวนขวายเพื่อพัฒนาตนเอง ยกระดับชีวิตตนเองให้สูงขึ้น เหมือนดอกบัวที่เกิดแต่โคลนตม แต่ขึ้นมาบานอยู่เหนือน้ำ โดยไม่เปื้อนโคลนและไม่เปียกน้ำ มีแต่ความบริสุทธิ์ จึงคู่ควรเป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า แม้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็พยายามตนให้เป็นเช่นนั้น ครูอาจารย์ที่เคารพ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เข้าใจถึงความรัก ความห่วงใย และความปรารถนาดีของครูอาจารย์เสมอมา และเมื่อทราบว่าคณะครูอาจารย์มีความประสงค์จะให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เข้าร่วมปฏิบัติธรรม ตามโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยิ่งมีความซาบซึ้งในพระคุณของท่านมากขึ้น ก็เหมือนแม่ที่มีความหวังดีต่อพวกหลาย จึงขอน้อมกายและใจ มอบให้แด่พระอาจารย์และครูอาจารย์ ขอให้เพื่อนนักเรียนทั้งหลายว่าตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าแต่พระอาจารย์ และครูอาจารย์ที่เคารพ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายและใจ เป็นศิษย์ที่ดีของพระอาจารย์และครูอาจารย์ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะตั้งใจ ศึกษาเชื่อฟังคำสั่งสอน และปฏิบัติตามด้วยความเคารพทุกประการ ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ทั้งหมดกราบสามที นั่งพับเพียบ ทั้งหมด